ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันในเกม Killing Floor 2 กับ part ที่ 6 กันแล้วนะครับ ครับก็วันนี้ผมจะมาเป็นคนดีนะ คนดี งงใช่ไหมอาชีพอะไร ก็จะเล่นเป็นหมอแล้วกันนะ เราจะไปรักษาคนอื่นเขานะ จริงๆ part อื่นก็เป็นคนดีนะ ใช่ปะ ก็ก่อนเราจะไปเราต้องแต่งตัวก่อนนะ แบบเดิม คุณหมอต้องคนนี้ดีกว่า นี่เลยคนนี้เลยนะ แล้วก็เปลี่ยนผมเป็นคุณหมอแก่ๆหน่อยนะ นี่ เป็นหมอจะต้องมีถังพยาบาลนี่ไง เรา drop ของมาเยอะอยู่ แล้วก็เช่นเคยนะ จะต้องใส่นี่ด้วย เป็นพยาบาลกับเครื่องหมายพยาบาลนี่ เราจะเป็นหมอกัน part นี้เป็นคนดี โอเค ไปลุยพร้อมๆกันเลยนะ มาครับคุณผู้ชมก็มี3คนนะห้องนี้
Safe fallback. Killing.
ต้องซื้อของก่อน
Enemies on the scope. Buy some armor.
เราซื้อแค่เกาะก็พอมั้ง เพราะว่าไม่มีเงิน ขอเล่นด้วยคนนะ เราปิดประตูนี้ด้วยดีกว่า
Wouldn't give for a cleaner's
มันจะได้ไม่ออกมาทางนี้กัน
now.
แล้วเรามีแค่ปืนพก จะไปช่วยอะไรเขาได้ไหมเนี่ย มาครับ มันเป็น skin zombie ตัวใหม่นะ มีเฉพาะเทศกาล halloween เหมือน part ที่แล้วแหละ ฮิวเพื่อนได้ โอเค ไม่ค่อยได้เล่นเป็นหมอ ลืมไปละ มานี่ หัวฟู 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 ต้องฮิวตัวเราเองด้วยนะเนี่ยนะ ลืม นู่นฮิวให้เพื่อน ฮิวให้เพื่อน มันจะมี cooldown นะครับ เราจะฮิวได้แบบไม่ตลอดอะนะ ฮิวให้เพื่อน ฮิวให้เพื่อน โอ้โห ยังเยอะ จับขาผมทำไม ฮิวให้เพื่อน ฮิวให้เพื่อน ระเบิดฮิว เกือบไปเมื่อกี้ เพื่อนเกือบตาย ฮิวให้เพื่อนก่อน โอเค
How's that?
อีกตัวแมงมุม เราต้องซื้อปืนอื่นก่อนเนี่ย เอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน เดี๋ยวก่อน เฮ้ยเพื่อนก่อน เวรกรรม เพื่อนไม่รอด ผมไม่มีปืนอ่ะ มันยังฮิวไม่แรงอ่ะ ระเบิดไป ขอโทษนะ ช่วยไม่ทันเมื่อกี้
Is open again.
อันนี้ปืนเพื่อนหรือเปล่าเนี่ย
Shake it off.
เพื่อนปืน
Learn, do better.
เมื่อกี้เราเก็บได้นะตอนเพื่อนตายโอเคครับ
A mop and bucket.
ไปซื้อของกันโหรู้สึกผิดเลยช่วยเพื่อนไม่ทันนะเมื่อกี้
Ammo's fine.
คือปืนเรามันฮิวได้ไม่แรงนะคุณผู้ชมเพราะว่าเมื่อกี้เรายังไม่มีเงินซื้อนะครับ เอาไหมเอาไหมแก้ตัว
You want a death's
There's Zeds on the scope.
สงสารเพื่อนเลย
Must close the pod very soon.
เราซื้อปืนอื่นที่มันฮิวแรงๆดีกว่า
Some silence.
ผมซื้อปืนลูกซองไปแล้วกันลูกซองแบบฮิวได้
I'm about to shut the pod.
เออน่าจะดี มั้ง
Kicks like a mule.
ตรงนี้ปิดประตูได้ปะ
Keep the area secure.
มันจะได้ไม่ออกมา
Welding the shot, people.
มาปิดประตูนี้ก่อน ต้องอยู่ใกล้ๆเพื่อนไว้นะครับเพราะว่าเรา ต้องช่วยฮิวให้เพื่อนเขายิง ตามเพื่อนไป เอ้ย ลูกซองแบบฮิวได้มา ต้องอย่าให้เพื่อนตาย เสียชื่อหมอหมด เพื่อนเรามีสายระเบิดแล้วก็สายสไนนะ เจอลูกซองหน่อยเป็นไงกระสุนหมด เราเก็บกระสุนจากเพื่อนได้นี่ไงเป็นระเบิด เออ อยู่ให้เพื่อนอยู่ให้เพื่อน เป็นคนดี part นี้ อยู่ให้เพื่อน
Rest.
โอเค
Your work was flawless.
This place.
ผมอยากจะซื้อปืนไอเนี่ยปืนไรเฟิลแต่ว่าเงินไม่พอ
You earned the money. Now spend it.
เราจะต้องรักษาตัวก่อน
Feeling grand, aye.
ปืนพกขายไปแล้วกัน มา reload ลูกซอง
In.
Bonjour. Come and get your tools of trade.
กดเมาส์ตรงกลางนะครับ อยู่เพื่อนได้ไอ้ปืนพวกสีฟ้าๆพวกเนี้ย
Watch for ammo. Watch my back.
นี่คนนี้สายปืนระเบิด
Reloading.
อย่างโหด คนนี้ปืน sniper
Like a team here.
ตรงนี้เราปิดประตูเอาไว้
Pod closed. Go make a difference.
You want a death's darn door?
ตรงนี้มีศพด้วย มาแล้ว ปืนพกไปก่อนนำร่องนำร่องนำร่อง ดูดิหัวขาดแล้วมันยังเดินได้อีกอะ ตัวเลื่อยมาตัวเลื่อย อยู่ให้เพื่อนด้วย อย่ามาทำเพื่อนผมขอระเบิดลูก โอเค โอ้ลูกซองมันก็แรงใช้ได้เลยนะเนี่ยนะ เอาระเบิดฮิวไปเพื่อน ตัวเรามันเป็นระเบิดฮิวนะเนี่ยเวลาเพื่อนมาอยู่ในวงฟ้าเนี่ยนะแต่เพื่อนไม่อยู่ มันจะฮิวเลือดได้นะครับ แล้วก็พวก zombie มันจะเลือดลดด้วยนะเวลาเข้ามาในระเบิดเรา เพื่อนรอก่อน ตัวเฟสพาวนี่มันอึดใช้ได้ ก่อกลุ่มกับเพื่อนไว้ เฮ้ยเฮ้ยอย่าจนมุม อย่าจนมุมเพื่อน อยู่ให้เพื่อนก่อน อยู่ระยะไกล เป่ามันเป่ามัน อยู่ให้เพื่อนด้วย อ้วนมาอ้วนอ้วนเหรอครับหัวขาด
Make for the pod and gear up.
นี่เราหิวให้เพื่อนได้ เป็นคนดีเป็นคนดี part นี้
Died that time.
เฮ้ยปืน
Merveilleux.
ดีเลย เอาไปขาย เพราะว่ามันไม่ตรงสายเราอะนะ
Good stuff. Now how about some silence?
Nades.
ปืนไรเฟิลต้องใช้ 1,500 นะครับงั้นเราขายปืนเมื่อกี้ที่เราเจอนี่ไง ได้แล้วปืนไรเฟิลแต่กระสุนน้อยจังเลยแฮะ
Deals out judgment and
ต้องไปหาเก็บกระสุนเอาครับ
this one charity.
นี่ไงนี่ไง เก็บก่อน ประหยัดไปได้เยอะ ปิดประตูด้วยเป็นคนดี
Last chance.
เปิดแล้วปิด ด้วย
I have to power down the pod.
โหตรงนี้มีของด้วยเหรอ แต่ว่าเราเต็มแล้วนะ ช่องเราเต็มครับ
Time's up.
นี่เราได้ไรเฟิลมาแล้ว แต่กระสุนไม่มี กระสุนน้อย เดี๋ยวรอหาเก็บเอา
Smooth sailing.
จะรอดถึง part หน้าไหมเนี่ย มาครับปืนไรเฟิลแบบฮิวได้ มันมีเลขบอกด้วยนะว่าเราเหลือกระสุนกี่นัดเนี่ย อยู่ที่ตัว scope นะ มาอีกแล้วเหรอครับ ไอตัวเฟสพาว โอ้โห ใส่ลูกซองไปหมดแม็กมันยังไม่ตาย ระเบิดไปเพื่อน ระเบิดฮิวไปเพื่อน ระเบิดฮิวไปเพื่อน อยู่กับเราไว้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เลือดเลือดลืมดูเลือด ต้องฮิวเพื่อนเพื่อน เพื่อน เราโอ้โหเราโดนไฟเผาฮิวให้เพื่อนฮิวให้เพื่อน อีกคนไปไหน เพื่อนฮิวให้เพื่อน โอเค ต้องสามัคคีกันไว้ แต่เราต้องอย่าลืมดูเลือดตัวเองด้วยนะเนี่ยนะ ฮิวให้เพื่อนฮิวให้เพื่อน โอเค ได้อยู่ ดีมากเพื่อน เหลือนัดเดียว นี่ เป็นลูกซองระเบิดนะครับ
Separates the
สายระเบิดก็ต้องลูกซองระเบิด โอ้ย กระสุนหมด 15 นัด ปืนพก เฮ้ยเพื่อน ฮิวฮิวเพื่อน กระสุนหมดแต่ยังฮิวได้ กระสุนหมดแต่ฮิวได้ ฮิวไว้เพื่อนก่อน ตัวเองไม่มีปืนใช้แล้วตอนนี้หมดทุกปืน หมดทุกปืน ฮิวให้เพื่อนได้ เพื่อนเอามาเลยเพื่อน เราไม่มีกระสุน เอามาเลยเพื่อน คอยฮิวนะครับ กระสุนไม่มีแล้วตอนนี้ เอามาเลย โอ้โห ยิงเฉียวหน้า หลบแบบ The Matrix
Last one.
โอเค แล้วก็ต่อไป wave 7แล้วคุณผู้ชม
You're all stocked, ammo-wise.
ผมเข้ามา wave ที่เท่าไหร่นะ ลืมดู แต่ว่าไม่น่าใช่ wave 1เพราะว่าเหมือนเพื่อนเขาเล่นอยู่แล้ว เฮ้ย ลูกซอง
Put on the armor of God.
ไม่ได้เก็บไม่ได้
You like being chewed into pieces?
โอ้โห คุณผู้ชมดูดิ
Buy armor.
แดงเถือกเลยครับ ทุกปืนเลยครับ
Good stuff.
Now, how about some silence?
เราก็จะเล่นปืนนี้แหละ ดีแล้วนะ งั้นเราเติมกระสุน เติมเกราะก่อน เกราะนี่สำคัญมาก เติมกระสุน ให้แบบเยอะๆหน่อย
How's everyone doing? Still in one piece?
Time's almost up. Vite!
โอเค ประมาณนี้ มา
Deals out judgment and healing.
ตรงนี้มีลูกซองนะ แต่ว่าเก็บไม่ได้
Protect the area.
เวฟสุดท้ายครับ ปกป้องพื้นที่ ปะ
Way too much human for you, Zeds.
ต้องช่วยกัน
I'm kind of busy watching
โอ้ยตรงนี้มีปืนเก็บได้ โอเค ปืนคู่ ปืนคู่
Why build underground?
เฮ้ย ของสะสม
It's unnatural.
โดนก่อน มันมีเสียงหวอด้วยแฮะ
Sorted.
ขอระเบิดลูกหนึ่งเพื่อน มาครับ ให้มันเข้ามาหมอสายบูครับผม หมอสายบู โอ้ยโดนไฟหล่นก้น ตัวหายตัว โดนไปซะ หมอสายบูครับ หมอสายบูครับ อยู่ให้เพื่อน หนึ่งที ตัวเลื่อย ตัวเลื่อย มืดมืด เปิดไฟก่อน ไฟมีแบตเตอรี่นะครับ ผมไม่ค่อยได้ใช้เลยเนี่ย อยู่ให้เพื่อนก่อน อยู่ให้เพื่อน เพราะว่าปกติด่านไม่ได้มืดมากนะ ตรงนู้นมีปืนอีกแล้วเหรอ เก็บไม่ได้ ฮิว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  พี่อ้วน skin zombie ใหม่มันก็สวยดีเหมือนกัน อ้าว ตอนนี้ห้องค้างไปแล้วคุณผู้ชม เกิดอะไรขึ้น ทำไมทำกับผมแบบนี้ ยังไม่ได้เจอบอสเลยอะ เน็ตหลุดครับ เรียบร้อยครับคุณผู้ชม ตอนนี้ที่บ้านผมฝนตกหนักมากเลยนะ แล้วเน็ตมันก็เลยหลุดนะครับ ก็เลยเล่นไม่จบนะ เมื่อกี้ยังไม่ได้เจอบอสเลยอีก wave เดียวเองเสียดายนะครับ ก็โอเคจบไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยว part หน้าเรามาเล่นอาชีพอื่นกันต่อนะคุณผู้ชม ครับ ก็เพื่อนๆอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ บ๊ายบาย ตัดจบอย่างนี้เลย